สวัสดีครับผมทันตแพทย์มงคลทวีปรังษีพรหมอเม่นครับและนี่คือคลิปเรื่องเล่าผ่านเคสการนำเคสจัดฟันรากเทียมรากเทียมเล็กและหมุดเคลื่อนฟันที่ใช้ในงานจัดฟันมาแชร์ครับคลิปตอนนี้เสนอตอนที่ชื่อว่าคนไข้วัย 64 ใส่ฟันบนแบบติดแน่นด้วยรากเทียมพร้อมจัดฟันล่างแก้ปากล่างยื่น ยาวสักนิดหนึ่งนะครับหัวข้อตอนนี้คงจะเหมาะกับคุณหมอหรือคนไข้ที่จำเป็นที่จะต้องมีงานจัดฟันพร้อมกับการใส่ฟันเข้ามาเกี่ยวข้องเรามาลองดู paper นี้สักนิดหนึ่งครับเป็นบทความจาก Journal ของ Orthodontic Milwaukee เมื่อปี 2010 เขาพูดถึง Future Orthodontic ครับหรืออนาคตของงานจัดฟันเป็นลักษณะของ Multidisciplinary ครับก็คือในกลุ่มคนไข้ผู้ใหญ่ที่มีงานสหสาขาเข้ามาเกี่ยวข้อง ขยายความสักนิดครับเขาบอกว่าในโลกปัจจุบันนี้มีความต้องการสูงมากของกลุ่มคนไข้ผู้ใหญ่ที่ต้องการเรื่องของความสวยงาม กลุ่มนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพฟันเรื่องของฟันซ้อนเรื่องของการที่ฟันหายเรื่องของการที่ถูกถอนฟันไปในอดีตและมีช่องว่างเรื่องปัญหาของโรคเหงือกซึ่งปัญหาเหล่านี้ครับถือเป็นปัญหาเชิงซ้อนที่จำเป็นต้องมีการวางแผนร่วมกันในเชิงของงานสหสาขาเพื่อตอบโจทย์ของคนไข้ ผมมีเคสของสุภาพสตรีวัย 64 ครับผมขอเรียกเธอว่าคุณพี่ในคลิปนี้นะครับ คุณพี่มาเพื่อที่จะปรึกษาผมอยากจะมีฟันชุดใหม่ครับเธออยากจะมีฟันสวยให้ใกล้เคียงธรรมชาติที่สุด เมื่อผมตรวจดูครับตอนนี้มีฟันกรามเหลืออยู่ข้างหลังเป็นฟันกราม2ซี่ ฟันหน้าล่างครับเหลืออยู่10ซี่พร้อมกับมีช่องว่างห่าง พอย้อนกลับไปดูภายในช่องปากครับสังเกตเห็นสันเหงือกบนที่แทบจะไม่เหลือฟันเลยเนี่ยยุบตัวลงอย่างมากนะครับ เธอใส่ฟันปลอมถอดได้ครับซึ่งฟันปลอมถอดได้ที่มีอยู่เนี่ยจะมีฐานของอะคริลิกในส่วนที่เป็นความหนาของ labial flank ค่อนข้างมาก ย้อนกลับไปดูครับปัญหาของเธออย่างหนึ่งที่อาจจะเป็นอุปสรรคของการที่จะใส่ฟันปลอมถอดได้ก็คือตุ่มกลางเพดานตัวนี้ ตัวฟันกรามสองซี่ที่เหลือของเธอก็อยู่ในสภาวะไม่ค่อยแข็งแรงมีซี่หนึ่งก็อยู่ในสภาวะแทบจะทะลุโพรงประสาทและมีการอุดชั่วคราวไว้ ฟันล่างใส่ฟันปลอมถอดได้ครับแต่สังเกตดูการสบฟันที่มีอยู่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์ดีนะ มาดูรูปปากสักนิดครับในส่วนของตัวรูปปากเมื่อใส่ฟันปลอมทั้งบนล่างในแถวฟันหน้านะครับจะเห็นได้นะครับว่ารูปปาก อูมยื่นนิดหน่อยในส่วนของริมฝีปากบนรวมไปถึงริมฝีปากล่าง ถ้าดูเผินๆก็พอรับได้ แต่พอมาดูแถวล่างครับรูปเซตล่างที่เป็น ภาพที่ถ่ายเมื่อคนไข้หรือคุณพี่ไม่มีฟันปลอมครับ อยากให้ดูรูปนี้ครับใบหน้าด้านข้าง 90 องศาจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าริมฝีปากบนยุบมาก ริมฝีปากล่าง หนาตัวนะครับยื่นและส่งผลให้ริมฝีปากล่างย้วยหรือย้อยสวย ขาดความสวยงามนะครับ เราย้อนกลับไปดูด้านข้างชัดๆครับ โจทย์ที่เราจะต้องตอบเวลานี้ด้วยการใส่ฟัน แม้จะมีรากเทียมเข้ามา เราจะสร้างความสวยงามในส่วนของริมฝีปากบนได้อย่างไรบ้าง ผมมี2 option ให้กับเธอครับ โจทย์ตอนนี้เนี่ยผมบอกเธอว่าถ้า การที่เราทำฟันปลอมชุดใหม่จำเป็นต้องพึ่งความหนา ของ labial flank หรือความหนาของฐานอะคริลิกของฟันปลอมถอดได้ เราจำเป็นที่จะต้องเลือกงานที่เป็น 6 รากเทียมรองรับในลักษณะของงานเราเรียกว่าเป็น overdenture ซึ่งลักษณะแบบนี้ รากเทียมสามารถช่วยยึดนะครับให้ฟันปลอมแน่นกระชับขึ้นเป็นลักษณะของ retention เป็น support ก็คือช่วยรองรับแรงบดเคี้ยว แล้วก็ต้านการโคลงเคลงของ stabilization แต่ขณะเดียวกันครับ นั่นหมายถึงว่าตัวนี้ยังเป็นฟันปลอมถอดได้ อาจจะมีขนาดเล็กลงกว่าปกติ เพราะเรามีรากเทียมมาเป็นตัวช่วย แต่เมื่อจะทำฟันติดแน่น เราตั้งใจที่จะใช้ 6 รากเทียม รองรับฟันเซรามิกเซอร์โคเนีย 10 ซี่ แต่โจทย์ก็คือว่าการเรียงตัวของฟันที่ไม่มีอะคริลิก flank อาจจะมีในส่วนของการปลูกกระดูกหรือตั้งตำแหน่งคอฟันที่เหมาะสม จะสร้างความสวยงามได้พอเพียงเปลี่ยนเป็นฟันติดแน่นโดยไม่มี labial flank หรือเปล่า เป็นคำถามที่ตั้งโจทย์ไว้กับคนไข้แต่เบื้องต้นครับ แต่ขณะเดียวกันผมบอกเธอว่าริมฝีปากล่างที่เกิดขึ้น ฟันหน้าล่างที่มีช่องว่าง ควรจะมีการจัดฟันครับ เพื่อจะตบฟันหน้าล่างเข้าไปข้างใน เพื่อจะทำให้ตัวฟันบน เรียงสบกับฟันล่างสวยงามขึ้นครับ ย้อนกลับทางทฤษฎีหลักการสักนิดหนึ่งครับ ถ้าเราจะพูดถึงความสวยงามที่เกิดจาก lip support เขาบอกอย่างนี้ครับ ในความสวยงามที่เกิดขึ้นจากการที่จะมี lip support หรือจะทำให้ริมฝีปากมีรูปรับสวยงามเหมาะสม ตัว lip support ทั้งบนและล่างปกติแล้ว ถูก support หรือถูกหนุนด้วยตำแหน่งที่เหมาะสมของฟันหน้าบนในส่วนของ incisal two third ถ้านึกถึงตัวฟันที่มี crown length ยาวสัก100ส่วนครับ แปลความว่านับจากปลายฟันลงไปประมาณสัก 66% ถึง 70% มุมที่ตั้งฟันตรงนั้นแหละครับ ที่จะส่งผลให้ตัว lip support ทั้งบนและล่างได้ความสวยงาม ด้วยเหตุผลว่าฟันบนอยู่ตำแหน่งที่เหมาะสม ฟันล่างก็จะล้อกับฟันบนในการสร้าง overbite overjet ที่เหมาะสม แต่ขณะเดียวกันครับ ที่โคนคือ cervical third ของ upper anterior ตัวนี้แหละครับเป็น key สำคัญในการที่จะบอกว่า upper lip support ได้ความสวยงามพอเพียงหรือเปล่า เมื่อคุยกันเป็นที่เรียบร้อย เราผ่าตัดครับ ผมเปิด full thickness flap ฝัง 6 รากเทียมตามแผนงาน กระดูกที่ค่อนข้างบางส่งผลที่ทำให้ผมเลือกตัดสินใจที่จะใช้ compromise diameter ของรากเทียมทั้ง 6 ชุด เพียงแต่ใช้จำนวนถึง 6 ตัวเพื่อที่จะรองรับฟันเซรามิก bridge 10 unit หรืออาจจะเป็นการ support ลักษณะของฟัน overdenture เมื่อเป็นการก้ำกึ่งว่าจะไปทางถอดได้หรือติดแน่น ตำแหน่งของรากเทียมที่ผมวางอาศัยเกณฑ์อยู่ 2 อย่างครับ ข้อที่ 1 ผมต้องเผื่อว่าถ้าเป็นฟันปลอมติดแน่น ตำแหน่งรากเทียมผมจะต้องอยู่ในตำแหน่งฟันซี่นั้นๆที่สวยงาม นั่นคือผมเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมกับบริเวณกระดูกที่เรายังทำงานได้ ตำแหน่งไล่นะครับ ไล่ตั้งแต่ 1 2 1 3 แล้วก็เป็น 1 5 ซึ่งผมจะทำรูปร่างเป็น small molar ข้างนี้ก็จะเป็น 2 2 2 3 แล้วก็ 2 5 ซึ่งผมก็จะทำข้างนี้เป็น small molar เช่นกัน ขณะเดียวกันถ้ามองในเชิงของการฝังรากเทียมเพื่อ support overdenture หน้าสุดของรากเทียม จนถึงหลังสุดของรากเทียมที่เรียกว่า anteroposterior ผมต้องสร้าง distance หรือระยะห่างหน้าหลังของรากเทียมตัวสุดท้าย ให้ยาวที่สุดครับ เพราะตามหลัก biomechanics ของการที่จะ support หรือ retain หรือ stabilize overdenture ที่ดี ก็คือการที่จะมี AP distance ที่ยาวที่สุด และที่สำคัญเมื่อใส่ฟันถอดได้นั้น cantilever length ก็คือส่วนที่เป็นฟันต่อจากรากเทียมตัวสุดท้ายไปต้องสั้นที่สุดครับ จากที่ฝังรากเทียมจบต้องมีการทำ bone graft หรือปลูกกระดูกเพื่อสร้างความหนาของกระดูกที่เหมาะสมนะครับ ในเคสนี้ผมใช้วิธีเทคนิคเจาะเลือด ปั่นเลือดขึ้นมานะครับ จะได้fibrin glue มาผสมกับตัว bone graft particle เหนียวจนกลายเป็น sticky bone จากนั้นใช้ส่วนของ collagen ครับ coagulated collagen นะครับ เข้ามาทำหน้าที่คล้ายๆกับ membrane จากนั้นก็ปิด flap ปกติ หลังผ่าตัด 3 อาทิตย์ครับ คนไข้กลับมาเช็ค เรามีแผลหายค่อนข้างดีครับ ในระหว่างที่รอการหาย ผมมีการแต่งฟันปลอมถอดได้นะครับ ให้มีช่องว่าง แล้วช่องว่างระหว่าง tissue surface ของฟันปลอมกับเหงือกของคนไข้ ผมมีการ reline ด้วย soft liner โดยปกติผมอยากให้มันมีความหนานะครับ อย่างน้อยน่าจะอยู่ประมาณสัก 2-4 มิล เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยหลังจากผ่าตัด 3 อาทิตย์ แผลหายดี ตัวฟันปลอมถูกปรับแต่งให้เหมาะสมพร้อมกับ reline ด้วย soft liner จากนั้นครับผ่านไป 10 อาทิตย์โดยเฉลี่ย เราพบอยู่แล้วว่าหลังจาก 8 week โดยประมาณหรือ 8 สัปดาห์โดยประมาณเนี่ย โดยธรรมชาติของกระดูกจะมี inorganized lamellar bone เข้ามาเกาะติดกับผิวของรากเทียมแข็งแรงระดับหนึ่งครับ ในกรณีนี้ เนื่องจากสี่ซี่หน้าอยู่ในภาวะที่เราใส่รากเทียม และมีกระดูก support ที่ค่อนข้างดี labial bone อาจจะบางไปบ้างครับ แต่ด้วยคุณภาพและ stability เริ่มต้นที่เราทำได้ 10 อาทิตย์ผ่านมาผมเปิด flap ใหม่ แล้วใส่ healing abutment เหตุผลเพื่อจะทำหน้าที่เหมือนช่วย stabilize denture เล็กน้อยนะครับ เพื่อต้านการโคลงเคลง นะครับ ส่วนตัวหลังผมไม่สามารถจะเอามาใช้งานได้ เพราะ 2 ตัวหลังมีการยกไซนัส เพิ่มความสูงให้กับตัว รากเทียมที่จะมีความยาวเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเคสนี้ถ้าจะใส่ฟันจบสุดท้ายผมแจ้งคนไข้ว่าผมต้องมีเวลา 6 เดือนหลังจากฝังรากเทียม เมื่อมีการนำรากเทียม 4 ตัวหน้ามาใช้ stabilize denture ตกแต่ง denture ให้เหมาะสม เพื่อให้นิ่งพอที่เราจะประเมินได้ว่าจริงๆแล้วตำแหน่งฟันของฟันปลอมเทียบกับฟันล่าง เท่าที่เราทำได้ควรจะอยู่ในลักษณะการสบแบบไหน เมื่อคุยกับคนไข้ถึงจุดหนึ่งครับ เราก็บอกว่าวันนี้ถึงเวลาแล้วนะ เราจะเริ่มต้นจัดฟันได้ ผมก็เริ่มติดเครื่องมือจัดฟันล่างนะครับ ติดเครื่องมือจัดฟันล่างเป้าหมายก็คือตั้งใจปิด space ผ่านไปสัก 2 เดือนนะครับ ช่องว่างเริ่มเล็กลง ขณะเดียวกันเมื่อผ่านไปได้ 4 เดือนครับ ช่องว่างเริ่มถูกปิดหมด เราสังเกตเห็นได้ครับ เรา retract lower incisor เข้าไป space เริ่มปิดและเราก็เริ่มได้ vertical clearance ของฟันหน้าบนกับฟันหน้าล่างเพิ่มขึ้น จากนั้นครับถึงจุดที่ผมตั้งใจว่า รากเทียมทั้งหมดจะถูกเอามาใช้งานละ เราก็เริ่มเปิดรากเทียมตัวสุดท้ายนะครับ ผมมีการ พิมพ์แบบนะครับเพื่อที่จะทำ base plate โดยอาศัยตัว 2 ตัวหลังเนี่ยครับ ในการที่จะลอง base plate เพื่อมันจะไม่ได้โคลงเคลงนะครับ base plate ของผมจะคล่อมและติดอยู่บน abutment ตัวนี้ จากนั้นผมก็ try in wax rim เพื่อที่จะเช็คดูว่าความอูมที่เหมาะสมกับรูปปากของคนไข้ โดยตั้งใจว่าจะเรียงเป็นฟันปลอมติดแน่น เพราะฉะนั้นผมก็จะพยายามปาด wax ของผมไม่ให้มี ส่วนเกินมากจนเกินไป หลังจากพิมพ์แบบครับวัด การสบฟันที่เหมาะสม set proper occlusal vertical dimension ที่เหมาะสม ผมก็ทำฟันอะคริลิกชั่วคราวเป็นสะพานฟันบนรากเทียมมาใส่ให้คนไข้ครับ เหตุผลที่ทำตัวนี้ก่อน 1. ผมต้องการทำ soft tissue remodeling ก็คือมีการ ปั้นเหงือกรอบๆของตัวรากเทียมให้โค้งเว้าหรือมี IDP ที่เหมาะสมเท่าที่เป็นไปได้ ข้อที่ 2 ผมต้องการเซตหรือเช็คการสบฟันเพื่อให้ได้ lower facial height ที่สวยงามเพียงพอ เพื่อให้ได้การสบฟันใน 3D นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน CO ใน protrusive ใน eccentric แต่ที่สำคัญผมต้องการตั้งใจที่จะดูว่าความสวยงามของรูปปากเป็นอย่างไรครับ พอเราดูรูปนี้หลังจากที่ 4 เดือน เราใส่ฟันติดแน่นชั่วคราวให้กับคนไข้นะครับ รูปปากที่ถูกเตรียมมา เริ่มอยู่ในเกณฑ์ที่สำหรับตัวผมพอใจ ริมฝีปากล่างนะครับไม่ย้วยย้อยจนเกินไป เพราะฟันหน้าล่างถูกดึงเข้ามาแล้ว เมื่อครบ 6 เดือนครับ ผมตัดสินใจพิมพ์ปาก เพราะจากการมอนิเตอร์ด้วยฟันชั่วคราวมาประมาณ 2 เดือน อยู่ในเกณฑ์ที่พอใจทั้งผมและคนไข้ เมื่อพิมพ์แบบผมก็เริ่มส่งทำงานที่จะทำงานเป็น Fixed Zirconia Bridge ครับ ในเคสนี้เนื่องจาก Crown Height ค่อนข้างยาว เนื่องจากคนไข้ถอนฟันไปนาน มีทั้ง horizontal bone resorption และ vertical bone resorption Horizontal bone resorption เราทำ graft ไปแล้วในช่วงที่เราฝังรากเทียม แต่ใน vertical bone resorption เคสนี้ผมเลือกที่จะ แต่งโซนของตัวฟันเซรามิกให้เป็นโซนของ pink porcelain เพื่อจำลองส่วนของเหงือกครับ ถ้าเราดูตามรูปร่างก็จะเห็นได้ครับว่าเราสามารถสร้าง axis ที่ไม่แหงนหรือเหยินจนเกินไปนะครับ ไล่ตาม contour ที่เหมาะสม นับจากคอฟันที่จะชิดกับ abutment ของรากเทียมลงมา เมื่อเรานำไปใส่ในช่องปากครับ เราพบว่า เราได้รูปฟันที่มีการเรียงตัวที่สวยงาม แนวฟันที่สวยงาม รูปภาพอันนี้ก็คือหลังจากผมใส่ไปได้ 3 เดือน เรามีการ recheck เป็นช่วงๆนะครับ จากนั้นเนี่ยหลังจากที่การสบฟันลงดีขึ้น คนไข้ก็อยากได้รากเทียมอีกสัก 2 ตัวในตำแหน่งซี่ 6 เพื่อจะมาสบกับซี่บนนะครับที่เป็นที่ซี่สุดท้ายเพิ่มเติม เรามาดูรูปหน้าด้านข้าง 90 องศาครับ สังเกตนะครับ เมื่อใส่ฟันปลอม ริมฝีปากบนส่วนตัวผมก็ยังรู้สึกว่ามันตุ่ยเกินไป แต่ผมเข้าใจได้ครับว่าคุณหมอเขาตั้งใจที่จะทำเพื่อรับกับริมฝีปากล่างที่ย้วยย้อย พอถอดฟันปลอมออกนั่นคือเหตุผลที่ริมฝีปากล่างจะไม่ค่อยสวย เมื่อเราทำงานจบทั้งจัดฟันและใส่ฟันบน สวยงามมากครับ ทั้งมุมด้าน 90 องศา และนี่คือมุม 45 องศา นะครับ และรอยยิ้มครับ smile line ที่สวยงามนะครับ ปกติคนไข้ผู้ใหญ่นะครับ เห็นตัวฟันเมื่อเป็น full arch smile สักประมาณครึ่งซี่ฟันหรือมากสุดสัก2ใน3กำลังดีครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ในเคสนี้ทำให้ผมอยากสื่อสารไปถึงทุกคนครับว่าการรักษาทางทันตกรรมในยุคปัจจุบันเนี่ยหลายศาสตร์ช่วยเราครับที่จะให้ได้การรักษาหรือผลของการรักษาที่สวยงามเป็นที่พอใจของทั้งหมอและคนไข้รวมถึงการใช้งานและประสิทธิภาพของชิ้นงานที่มีคุณภาพด้วยครับ ขอบคุณ BFC Dental ครับที่เอื้อเฟื้อเครื่องไม้เครื่องมือให้ผมทำคลิปนี้ ขอบคุณพี่น้องที่เฝ้าชมคลิปครับ ถ้าสนใจที่จะติดตามงานของผมต่อช่วย Subscribe นิดนึงครับที่ YouTube ที่ชื่อของผมเลย หรืออาจจะติดตามทาง Facebook ที่ Immo Study Club ครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม